บ่ได้บังคับมันก็ได้เนาะ
ตรงนี้
เออ
ครับ สวัสดีครับ อันนี้คือผานหัวหมูแต่งนะครับสำหรับรถไถนาเดินตามครับ ของผมมีอยู่3รุ่นนะครับ พระเอกน้อย พระเอกใหญ่ แล้วก็ตาเหงาแต่งครับ เดี๋ยวมาเบิ่งรุ่นพระเอกน้อยก่อนครับ อันนี้2ตัวนี้คือพระเอกน้อยครับ ตัวนี้ครับ คือเดิมๆครับ ยังบ่ได้แต่งนะครับ คือผมซื้อผานมาเดิมๆแบบนี้นะทั้งตัวนะครับ แล้วผมก็มาแต่งแก้องศาใหม่ครับ เสริมเหล็กเข้าไปครับ ให้มันไถเบากว่าเก่าให้ดินพลิกดีกว่าเดิมสินะครับ อันนี้ราคา 2,300 บาทครับ ยังบ่รวมค่าส่งนะครับ ค่าส่ง 300 บาทครับ เก็บเงินปลายทางเพิ่มอีก150นะครับ ถ้ามารับเองคือราคา 2,300 ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งรายละเอียดครับ ใบสบไถหรือใบสามเหลี่ยมนี่นะครับ ความหนาตัวนี้ประมาณ5 มิลนะครับ ตัวนี้หนา5 มิลครับ เป็นใบเดิมโรงงานทั้งเบิดนะครับ อะไรก็มีนะครับ อันนี้คือใบบนครับ อันนี้คือใบสามเหลี่ยมครับ ถ้าใบซึกจะสั่งจากผมก็ได้ครับ หรือว่าให้คำแนะนำเพิ่มเติมครับ ลูกค้าซื้อไปนะครับ ก็เอากระดาษลังนะครับ หรือกระดาษหยังก็ได้ครับ เราก็มาวาดรูปใบสบไถเอาใบครับ ซื้อไปแล้ววาดไว้เลยครับถ้ามันสึกเราก็ไปตัด เอาใบผานพ่วนรถไถก็ได้ครับ รถไถเดินตามหรือรถไถใหญ่ก็ได้ครับ นี่ครับเราก็มาเฮ็ดเป็นใบสบไถนะครับ หรือจะสั่งซื้อจากผมก็ได้ครับ วิธีเปลี่ยนใบนะครับ จะเสริมเอาเฉพาะส่วนที่มันสึกก็ได้นะครับ หาเหล็กครับมาเสริม อย่างเช่นผมเนาะ ผมก็จะมีเศษใบผานครับ จังซี่เนาะ ถ้ามันสึกก็เอาเสริมหม่องที่มันสึกออกไปครับ นี่คือวิธีที่หนึ่งนะครับ ถ้ามันสึกเราก็เสริมเอานะครับ มันก็จะไถได้อีกหลายครับ อีกหลายปีนะผมว่า เสริมเอา วิธีที่สองกับเปลี่ยนแบบสมัยเก่าครับ แบบสมัยโบราณครับ ก็คือเปลี่ยนทั้งแผ่นนะครับ เปลี่ยนใบสบหมูนี่ทั้งแผ่น โดยสั่งซื้อจากผมกันนะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนแต่ข้อนี้สำคัญนะครับ ต้องยึดใบบนนี่ไว้ให้มันแน่นนะครับ ยึดใบบนไว้ให้มันแน่นโดยเชื่อมยึดนะครับ ยึดได้หลายมุมนะครับ ยึดไว้ยึดไว้ครับบ่ให้ใบนี้ขยับนะครับ ใบบนนี่ห้ามขยับครับ แล้วเราค่อยมาแกะใบนี้ออกครับ มันจะมีน็อตอยู่ตรงนี้นะครับน็อตก็แกะออกได้ครับ มันเป็นคนละแผ่นนะ ตรงนี้มันเป็นคนละแผ่น แค่เอาแกะรอยเชื่อมที่ผมเชื่อมใบนี้ออกครับ มันก็สามารถถอดใบนี้ออกได้เลยนะครับ ตรงนี้ผมไม่ได้เชื่อมติดนะ มันเป็นคนละส่วนนะแล้วก็เริ่มบอกครับ มันสามารถปรับได้พร้อมนะตัวนี้ หมุนน็อตหมุนนี้ครับให้ใบมันขยับดันไปทางหน้าครับในกรณีที่ลูกค้าเพิ่นขับรถสาเนาะ ถ้าดินบ่ค่อยพลิกเขาก็ปรับตรงนี้ได้ครับ ดันใบบนลงไปข้างหน้ามันก็จะพลิกดีกว่าเก่าครับในกรณีที่ขับสานะถ้าขับความเร็วประมาณผมคือดินตรงนี้คือมันพลิกเลยครับ นะครับ อันนี้คือพระเอกน้อยครับ ตรงนี้ก็เสริมผมเสริมแหวนให้นะข้างในนี้ บ่ค่อยโยกนะครับแต่เดิมๆมามันก็โยกแฮงอยู่ครับ สิเนาะ ก็เสริมให้มันฟิกกว่าเก่าครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าตรงนี้นะครับ ย่านน็อตมันคลายออกนะครับให้เอาตะปูมาตอกตรงนี้ป๊อกหนึ่งนะครับให้เกลียวมันเสียถูกไหมครับ แล้วน็อตมันก็จะบ่คลายออกนะครับ ตอกตอกสองตอกก็พอนะครับ อันนี้คือพระเอกน้อยครับ แล้วก็ตรงนี้นะ ผมเอาท่อสี่หัวมาใส่เนี่ยครับ รัดไว้ครับให้หญ้ามันเมินออกไปนะครับเหมือนมาขางอยู่คอผานเนาะตัวนี้มันซอยได้ดีครับ ทีนี้มาเบิ่งพระเอกใหญ่ครับ พระเอกใหญ่ นี่ครับพระเอกใหญ่คือตัวนี้ครับราคา 2,600 บาทครับ มารับเองคือราคา 2,600 นะครับ อันนี้จะคือของฝรั่งเนาะ ลักษณะการพลิกของดินครับจะคือของฝรั่ง จะพลิกจากทั้งออกมาทั้งข้างสไลด์ไปทางหลังนะครับ พระเอกน้อยดินจะพลิกออกมาทั้งข้างนะครับ สองตัวนี้คนละองศากันนะครับ องศาตัวนี้จะแหลมกว่านะ ตรงนี้ครับความแหลมของตัวนี้จะแหลมกว่าตัวนี้จะกางออกกว่า พระเอกใหญ่นะครับ การพลิกของดินก็เลยแตกต่างกันครับ ตัวนี้ราคา 2,600 ข้อผานเกลียวปรับนะครับ ใส่จากตัวนี้ครับผมสั่งจากบริษัทจากโรงงานของ ผานยี่ห้อนี้เลยครับ มาใส่เป็นของพระเอกใหญ่นะครับ โค้งผานผมซื้อแยกชิ้นมานะเดี๋ยวมาเบิ่งครับ ผมก็ซื้อแยกชิ้นมาแนวนี้ครับ อันนี้โค้งผานนะครับ ก็มาประกอบนะครับ ส่วนข้อผานครับ ก็ซื้อมาเป็นร่างแนวเนี่ยครับ อันนี้ก็อยู่ในร่างกับมาแนวนี้ครับ เกลียวปรับก็นี่แหละครับ ซื้อมาเป็นแนวนี้ครับ ผมมาได้ประกอบกันเองนะตัวนี้ผมซื้อมาครับ ส่วนใบบนนะครับ ใบบน นี่ครับใบบนก็ซื้อมาเป็นแผ่นแนวนะครับเขาขึ้นรวมมาเรียบร้อยครับจากโรงงานนะครับ แล้วก็ใบสามเหลี่ยมใบซบไถครับของพระเอกใหญ่ ผมใส่เป็นใบผานพวนตาเหงานะครับ เป็นของรถไถใหญ่ความหนาหามิลครับผมมาตัดเอานะ ครับอันนี้คือแบบผมครับเนาะผมตัดเอา มันก็จะหนาหามิลครับราคา 2,600 ครับ ปาก8 นิ้วนะครับ ทั้งพระเอกใหญ่พระเอกน้อยนี่ ปากใบ8นิ้วครับ อันนี้คือพระเอกใหญ่ลักษณะใบจะออกแหลมนะครับ ตัวนี้จะแหลมนะครับ พระเอกน้อยครับ ลักษณะใบตรงนี้จะโค้งมนนะครับ นี่คือความแตกต่างนะครับ จุดสังเกตนะครับ ส่วนใบตรงนี้8นิ้วนะครับ ลูกค้าบางคนก็ถาม มันพระเอกน้อยพระเอกใหญ่มันขนาดต่างกันบ่เพิ่นว่านะครับ จริงๆแล้วมันขนาดใบบนนี่8นิ้วซ้ำกันนะครับ เดี๋ยวผมเทียบใส่ให้เบิ่งนะครับ นี่ครับ นี่ครับ คือลักษณะใบมันคนละลักษณะซื่อครับ ไถดีทั้งสองรุ่นครับ ผมก็จัดไว้หลายราคาตามงบประมาณของลูกค้าครับ ลูกค้างบน้อยงบหลายเนี่ยก็พิจารณาเอาครับ มักแนวใดครับ แล้วก็ส่วนนี้ก็ เอามากันไว้คือกันครับ กันฟางติดคอนะครับ พระเอกใหญ่นะครับ จะเหมาะสำหรับดินไถนาหดครับ ลักษณะดินแน่นนะครับ ลักษณะดินแน่น ถ้าดินตมนี่บ่ค่อยเหมาะนะครับพระเอกใหญ่นะครับ เพราะว่า ผานมันจะเป๋ครับ เวลาไถนะครับ ถ้าดินตมนี่ผานจะเป๋ถ้าดินแน่น มันจะบ่เป๋ครับ เพราะว่า ดินฝั่งนี้นะครับ มันจะยังบ่ถูกไถนะครับ แล้วตัวนี้มันจะบังคับซอยทิศทางให้มันไถตรงอะครับ ดินมันก็จะพลิกดีครับ อันนี้คือพระเอกใหญ่นะครับ คุณลักษณะดินแน่นครับ ดินเหนียวกับเหมาะครับพระเอกใหญ่ เพราะว่า ความแหลมมันแหลมกว่าไงครับ มันทะลุทะลวงมันก็จะไปเบากว่านะครับ ตัวนี้มันแหลมกว่า ดินเหนียวครับพระเอกใหญ่นะครับ นี่พระเอกน้อย ไถดินแน่นก็ได้คือกันครับ ดินลักษณะ ดินอ่อนก็ไถได้ครับ ดินอ่อนก็ไถดีคือกันครับพระเอกน้อย นะครับ และอันที่3ครับ เป็นตาเหงาแต่ง เนื่องจากว่าลูกค้าอยากได้แบบว่า ไปไถหน้าดินลมน้ำสินะครับ ผมก็เลยพยายาม เฮ็ดให้ตอบโจทย์ลูกค้านะครับ ตัวนี้นะครับ ใบจะกางออกหลายกว่านะครับ เป็นใบ ตรงนี้นะครับ มันเหมือนกับเพิ่นเสริมมาแล้วนะ แต่ว่าเป็นใบเดียวนะครับ คือตรงนี้นะ ถ้าใบตรงนั้นมันจะปาก8นิ้วนะครับ ตัวนี้เหมือนกับว่าเพิ่นเฮ็ดให้มันใหญ่ขึ้นแล้วครับเฮาบ่ต้องเสริมสินะ อันนี้เป็น ใบตาเหงานะครับ เป็นผานตาเหงาเลยนะครับ ผมซื้อมาทั้งตัวแบบนี้ครับก็มาแกะใหม่ครับ คือผมรื้อมาเบิดเลยนะครับ อันนี้ก็คือตาเหงาแล้วครับ ผมเพิ่งถอดออกเนาะ อันตัวนี้ผมถอดออกเบิดละ ใบล่างใบบนจับแยกถอดออกเบิดครับ สกีก็ถอด ตัวนี้คือ หางปลาครับ ผมก็ถอดออกนะครับ ตัวนี้ก็ถอดออกเชื่อมระยะมันใหม่ครับเพราะว่า ถ้ามา เดิมๆเลยตรงนี้มัน ปรับเข้าเลิกบ่ได้ครับมันสุดก่อนเนาะผมก็เลยต้องตัดแนวแล้วขยับมานะครับ แล้วก็ข้อผานครับผมก็แก้ใหม่ครับ เนื่องจากว่า ข้อผานที่ผมใส่อยู่ครับมันโล่งโตครับ มันใส่ได้สำหรับทุกข้อเนาะ นี่ครับ โค้งผานทุกโค้งมันก็ใส่ได้ครับลักษณะนี้ครับ ตรงนี้ช่วงนี้มัน8เส้นครับช่วงนี้9เส้นครึ่งครับให้มันอยู่ลักษณะนี้ครับช่วงนี้เอาไว้ข้างล่างครับ8เส้นไว้ข้างล่างครับ หูที่2นี่ครับ ใส่โค้งผานครับ โค้งผานก็คือ ตรงนี้นะครับเนาะ โค้งสยาม คูโบต้าครับใส่หูที่2ครับ หูบนสุดนี่ใส่เกลียวปรับครับ ก็จะพอดีครับ ที่เหลือก็จะมาปรับเอา ตรงนี้นะครับ หมุนขวาก็ให้มันเข้าเลิกหมุนซ้ายให้มันกินเตือนนะครับ ส่วนหางบิ๊กจิ๋วลิงลมต่างๆสินะครับสร้างเหล็ก สยามแท็กเตอร์อย่างนี้ก็ใส่หูที่1ครับ หูที่2จะใส่สยามอย่างเดียวครับสยามคูโบต้าอย่างเดียว ที่เหลือจะใส่หูที่1เบิร์ดนะครับก็จะพอดีลงโตนะครับ ผมก็เลยต้องแก้ นะครับแก้ข้อผานของตาเงานะครับ ให้มันคือผานตัวเมื่อกี้นะครับตัวนี้ผมก็แก้ใหม่นะครับ ตัวนี้แก้แล้วครับ สยามผมก็ใส่หูที่2ครับ ตัวนี้ก็ใส่ให้นะครับ กันฟางติดข้อผานข้างล่างครับ เสริมให้ ความหนาของใบตัวนี้บ่หนาแห้งมาได้นะครับแต่ว่าเป็นเหล็กเนื้อแข็งครับ ผมตัดในหูเลยว่ามันแข็งแห้งครับของตาเงาเนี่ยมันจะเหล็กคุณภาพดีแห้งครับ นี่ครับใบตาเงา แข็งครับเหล็กเนื้อแข็งแห้ง จุดเด่นของตัวนี้อย่างหนึ่งคือ ตรงนี้จะหนาครับ หนากว่าทุกค่ายเลยครับ จะหนาแห้งครับรับน้ำหนักได้ดีครับตรงนี้นะครับ ราคา 2,500 ครับ ยังไม่รวมค่าส่งครับ ผมลงคลิปไปแน่แล้วครับตาเงาแต่งนะครับ
พอแล้วก็ปรับมัน
ตรงนี้ก็ใส่ให้ครับ เพราะว่า จะเน้น ไถนาค่อนข้างดินลักษณะดิน อ่อนนะครับแต่ว่าดินแข็งก็ไถได้กันนะ ลักษณะดินแน่นดินแข็งคือพระเอกใหญ่ตัวนี้ ตาเงาก็ไถได้กันครับ ก็จะบังดันตัวนี้ครับไปทางหน้าให้มันพลิกดีกว่าเก่าสินะ เพราะว่าเวลามันไถในน้ำสิมันอาจจะเข้าตรงยางสาๆเนาะ เดี๋ยวให้เบิ่งข้างล่างครับ ข้างล่างครับ ข้างล่าง ปิดให้เบิดนะครับ ตัวนี้เป็นการสึกตัวนี้ก็ปิดด้านล่างครับ นี่ครับด้านล่างเป็นแนวนี้ครับ นี่ครับ ปิดให้เบิดครับ เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเดิมๆครับที่ยังบ่ได้แต่ง ข้างล่างเพิ่นจะปล่อยลงมาแนวนี้นะครับตรงนี้เป็นช่องนะครับ ตรงนี้เป็นช่องว่างนะครับ เพราะว่าผมไปทดลองไถมา ถ้าเอาว่าปิดนะครับ ดินมันจะเข้ามาหม่องนี้ครับ มันจะมาอัด อัดไปอัดมามันจะพอกอยู่นี่ครับ มันเฮ็ดให้ฝืดนะครับพอฝืดแล้วก็ไถบ่ดีนะครับ แล้วก็ เดิมๆตัวนี้ผมตัดใบออกน้อยหนึ่งนะครับ ตัดใบออกมานี่ชืบมาสิครับ เพราะว่าตอนที่ยังบ่ตัดไปไถนะครับ หญ้ามันจะมาขังอยู่นี่ครับ มันจะบ่ไหลออกมานะ มันก็เลยตัดออกครับ ให้มันสโลปกว่าเก่าสินะครับ นี่ครับ ให้มันสโลปกว่าเก่า ครับ คลิปการไถก็ตามที่ผมลงไปครับ นี่ครับ เดี๋ยวไปทดลองไถให้เบิ่งครับ พอดีตัวนี้พระเอกใหญ่นี่ลูกค้าเพิ่นจะ ให้ลองให้เบิ่งก่อนนะครับ ได้ครับได้ลองให้เบิ่ง นะครับตาเงานี่ครับ จะไปลองไถให้เบิ่งครับ ติดตามรับชมครับผม